ดวงของชาวลัคนาราศีกันย์นะครับในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ใครที่ทำร้าน เกี่ยวกับเด็กนะครับร้านเสื้อผ้าเด็กของเล่นเด็กอยู่นะตอนนี้นะนะครับหรือเป็นเนอร์เซอรี่เป็นอะไรก็ได้นะ อันนี้คือจะเริ่มเริ่มคึกคักแล้วนะครับ ลูกค้าจะเริ่มเข้ามาเริ่มเยอะขึ้นนะครับ หรือใครที่ มีปัญหากับใครอยู่ นะครับจะมีการเข้ามาพูดจามาเจรจากันมาเคลียร์ใจกัน นะครับผิดใจอะไรกันนี่คือจะมาเคลียร์กันในเดือนนี้นะครับ ดวงชะตาจะได้พบปะกับคนที่ไม่เจอกันนานเพื่อนที่ไม่เจอกันนานก็ได้ นะครับ คนโสดมีเกณฑ์ที่จะได้คู่อายุมากกว่านะครับสำหรับผู้หญิงนะ ผู้ชายนี่คือจะได้คู่อายุน้อยกว่า จะเป็นแบบนี้นะครับ การเงิน โอเคการเงินชาวลัคนาราศีกันนี่คือค่อนข้าง ประหยัดใช้นะครับในเดือนกรกฎาคมนะการเงินถือว่า มันก็ไม่เสียหายเท่าไหร่หรอกแต่ว่ามันใช้ใช้ประหยัดขึ้นนะครับ ตึงมือนิดๆนะ เจ้าของกิจการที่เป็นผู้หญิงนี่โอเคเลยไม่มีปัญหานะครับธุรกิจไปได้ สบายนะครับ ส่วน คุณผู้ชายเนาะถ้าคนโสดนี่คือก็มีเกณฑ์จะจะได้จะได้แฟนที่ที่มีฐานะดีกว่านะครับ เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องการเงินนี่แหละ หรือ ใครที่อยากจะมีมีบุตรนะก็มีเกณฑ์ที่จะตั้งครรภ์นะครับ ชาวลัคนาราศีกันนะ การเงินนะครับถึงเนี่ยการเงินก็ยังดีต่อเนื่องอยู่มันเข้ามาเรื่อยๆแหละแต่ว่ามันยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็น่าจะเป็นการ พลิกฟื้นนะครับน่าจะเพิ่งจะฟื้น นะชาวลัคนาราศีกันเนี่ยดวงดวงแย่มาตั้งแต่ กลางปีที่แล้วอะ เนาะ เข้ามาปีนี้คือก็จะเริ่มดีขึ้นแล้วนะพ้นทุกข์พ้นภัยแล้วนะครับให้ใจเย็นๆนะครับชาวลัคนาราศีกันนะ ได้เดอะสตาร์ด้วยร่มเย็นเป็นสุขสุขสบายนะครับ ใครที่ทำธุรกิจบ้านเช่าหอพักอยู่ก็ธุรกิจก็เริ่มเฟื่องฟูแล้วนะตอนนี้นะนะครับ หรือใครที่อยากจะมีบ้านเนี่ยจะได้สร้างบ้านมีเกณฑ์จะได้บ้านด้วยนะ ใครที่ทำธุรกิจอยู่แถบชานเมืองเนี่ยเงินก็จะสะพัดขึ้นนะครับ อยากจะขายที่ก็จะได้ขายด้วยที่เล็กๆนะที่ชานเมืองเนี่ยจะได้นะครับ บุตรหลานบริวารให้โชคชาวลัคนาราศีกันนะครับ จะได้ภรรยาดีนะครับ ก็คือที่คบกันอยู่แล้วนี่คือบางทีดวงนารีอุปถัมภ์เนี่ยนะครับคุณผู้ชายนะชาวลัคนาราศีกันส่วนคุณผู้หญิงนี่คือก็คุณก็จะยิ่งรวยไปอีก อ่า มันจะเริ่มดีขึ้นนะครับ มันจะค่อยดีขึ้นจะไม่ดีขึ้น ในทีเดียวหรอก ชาวลัคนาราศีกันนะ อย่าลืมนะครับว่า นี่เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะครับ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะ พื้นดวงของแต่ละคนแตกต่างกันนะครับ ทายว่าดี ก็ใช่ว่าจะดีทุกคน ทายว่าร้าย ก็ใช่ว่าจะร้ายทุกคนนะครับ มันเป็นปกติของการทำนายนะครับว่ามันต้องมีเรื่องดีและก็เรื่องไม่ดีด้วย นะครับ อะไรที่มันดีๆเนี่ย ก็ขอให้ซึมซับเข้าไป ส่วนเรื่องไม่ดี นะครับก็ไม่ต้องไปจำใส่ใจนะ เอาไว้เป็นข้อคิดเตือนสติตัวเองจะได้ไม่ประมาทนะครับ